สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์159 จะมาพูดถึงเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ระหว่างวันที่ 14 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 นะคะ ซึ่ง ในคลิปที่ผ่านมานั้น แม่หมอได้ทำประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ดูนะคะ ยังไม่ได้ฟังก็สามารถไปย้อนฟังได้ไปรับชมรับฟังได้นะคะ เข้าไปที่รูปโปรไฟล์แม่หมอแล้วกดเข้าไปที่ playlist Granny Channel นะคะ ก็จะมีย้อนหลังให้ดูมากมายหลายคลิปนะคะ ในที่ว่าแม่หมอเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาถึงวันที่ 31 พฤษภานั้น เพราะว่า ในวันที่ 14 พฤษภาคมนั้น ดาวอาทิตย์ ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 14 พฤษภาคมเวลา 19.54 นาฬิกา ส่วนดาวพระศุกร์นั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเช่นกันในวันที่ 21 พฤษภาคมเวลา 14.24 นาฬิกาได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ แล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 25 พฤษภาคมเวลา 13.14 นาฬิกาเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ แล้วจะเห็นได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไปในช่วงของเดือนพฤษภานั้น จะมีดาวมาชุมนุมอยู่ในราศีพฤษภเป็นจำนวนมาก มีทั้งหมด 5 ดวง ซึ่งอีก 2 ดวงก็คือ 1 ดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูนั้นมาสถิตอยู่ในราศีพฤษภ เป็นเวลา 1 ปีเต็มแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 เป็นต้นมา แล้วดาวมฤตยูเป็นดาวที่จะสถิตอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งใช้เวลาประมาณ 7 ปีเต็ม ซึ่งยังคงเหลืออีกประมาณ 6 ปีในราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็เพิ่งย้ายมาสู่ราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายน 2567 นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะสถิตอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งใช้เวลาประมาณ 1 ปีเต็ม เพราะฉะนั้นในครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 31 จะเห็นได้ว่ามีดาวในราศีพฤษภเป็นจำนวน 5 ดวงด้วยกันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะคะ คนที่ทราบถึงลัคนาราศีแล้วก็สามารถดูได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่ทราบถึงลัคนา ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคม ก็คือคนราศีกุมนั่นเองนะคะ เป็นภาพรวมภาพกว้าง เพราะฉะนั้นก็สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศี ซึ่งชาวราศีกุมนั้นมีดาวพระราหูเป็นตัวตนตนุลักษ์ซึ่งในช่วงจังหวะปีนี้นะคะนับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นมา 1 ปีครึ่ง ดาวพระราหูนั้นก็ย้ายเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีนภพเรือนกดุมภะการเงินรายได้ของชาวราศีกุมทำให้ในช่วงจังหวะนี้ในเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนั้น ชาวราศีกุมก็จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ หาเงินหาทองหารายได้หาลาภผลประโยชน์นะคะ ซึ่งมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาววินาศนะเข้าทับตัวทับตนชาวราศีกุมด้วยเพราะฉะนั้นการเงินและลาภผลของชาวราศีกุมก็มักจะมาจากการที่ทำงานอยู่เบื้องหลังปิดบังซ่อนเร้นหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของในโลกของโซเชียลมีเดียในแอปต่างๆเช่น Facebook TikTok YouTube หรือ Instagram อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะคะอาจจะมีการไลฟ์สดขายซื้อมาขายไปอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ดาวอาทิตย์ในช่วงของวันที่ 14 พฤษภาคมนั้นย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ เวลา 19.54 นาฬิกานะคะ ซึ่ง ราศีพฤษภของชาวราศีกุมนั้นเป็นภพเรือนพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะแล้วก็ในช่วงจังหวะนี้มีดาวพฤหัสบดีซึ่งย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2517 ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพเรือนกดุมภะและก็ลาภะอยู่ในราศีพฤษภเป็นเวลา 1 ปีเต็มนะคะ แล้วก็มีดาวมฤตยูซึ่งย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นเวลา 1 ปีแต่ดาวมฤตยูนั้นจะอยู่ในราศีพฤษภในภพเรือนพันธุของชาวราศีกุมเป็นเวลา 7 ปีเต็มเพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกประมาณ 6 ปีซึ่งชาวราศีกุมก็ต้องมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพลิกโผพลิกผันมีเรื่องของการที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะได้มาซึ่งเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะได้มาซึ่งการเงินและลาภผลแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในปีนี้หรือตั้งแต่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นปัตตานีคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วน ดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในพันธุในครอบครัวเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินลาภผล ซึ่งมาจาก คู่ครองคนรัก อาจจะให้มาซึ่งการเงินและลาภผลกับชาวราศีกุมก็เป็นไปได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพเรือนพันธุแล้วก็เป็นตัว เป็นภพสุภะนะคะสุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะคะ ก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเช่นกัน ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสบดี ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยู ชาวราศีกุมในช่วงจังหวะนี้ก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ครอบครัว เรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ เรื่องของการเงิน เรื่องของลาภผล เรื่องของคู่ครองคนรัก จะมีการเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการ หาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ครอบครัวกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนนะคะ แล้วก็พอวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 ดาวพระพุธซึ่งเป็นภพปุตตะและก็เป็นภพเรือนมรณะ ก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเช่นกัน ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระศุกร์ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสบดี ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยู เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ หรือตลอดไปในปีนี้ ชาวราศีกุมก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเดินทางบ่อยๆ เดินทางไกล เรื่องของการพบรักใหม่ เรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของมรดก เรื่องของคนรักคู่ครอง อาจจะมีช่วงจังหวะ 14 ถึงพฤษภาคมนี้นะคะ 14 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคมนี้อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคน รักคู่ครอง อาจจะมีเรื่องราวของการที่ชาวราศีกุม ระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วย ของคนรักคู่ครอง หรือของบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่า หรืออาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในเรื่องของพันธุทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะก่อเกิดซึ่งการเงินและลาภผลแบบไม่พลิกแบบพลิกโผพลิกผันแบบไม่สามารถคาดเดาได้ อาจจะได้มาซึ่งการเงินและลาภผลแบบมากมายก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะมีลักษณะของการที่ได้รับมรดกจากครอบครัว จาก คู่ครองคนรัก หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวราศีกุมบางคนบางท่านที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะ อาจจะมีการพบรักใหม่ เป็นการพบรักที่อาจจะ ลักษณะของการที่อยู่ไกลๆเดินทางไปไปมามาหาสู่กันไม่ได้อยู่ใกล้กัน เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นของชาวราศีกุมในช่วงจังหวัด 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกคนทุกท่านระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะ เพราะว่าต้องมีการเดินทางอยู่เสมอในช่วงจังหวะนี้ของเดือนพฤษภาคม ก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีนะคะ และระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วย เรื่องของความเดือดร้อนเรื่องของความเสียหาย อาจจะมีเรื่องลักษณะของการที่ ถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่กับที่อาจจะมีเรื่องของความเจ็บปวดอาจจะมีเรื่องของความเดือดร้อนความเสียหายมาสู่ตัวเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าได้ไปอยู่ที่ไกลๆหรือทำงานอยู่เบื้องหลังหรือมีการเดินทางอยู่บ่อยๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะอาจจะลด บรรเทาเบาบางในเรื่องของความเจ็บป่วยในเรื่องของความเสียหายในเรื่องของความเดือดร้อนไปได้นะคะก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีตลอดไปสำหรับปีนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ